พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจำตัวเลขด้านบนเอาไว้ให้ดีๆนะครับ นี่คือสถิติใหม่ของราคาทองโลกและทองไทยในวันนี้ 29 กันยายน 68 ช่วงหัวค่ำครับ ราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ทำจุดสูงสุดใหม่ไปแตะอยู่ที่ 3,831 เหรียญ ขณะที่ราคาทองคำของไทยตามการ quote ของสมาคมค้าทองคำนะครับทำจุดสูงสุดใหม่ โดยทองคำแท่งขายออกบาทละ 58,350 ส่วนราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ 59,150 บาท พ่อแม่พี่น้องทุกท่านคิดว่าจะไปสุดที่ตรงไหนครับ แล้วจับตาดู 2 วันนี้ให้ดีๆนะครับ ไฮไลท์คือสหรัฐอเมริกาเลยครับ ตกลงจะเกิดกรณี government shutdown หรือเปล่า รีพับลิกันกับเดโมแครตจะสามารถคุยกันรู้เรื่องหรือไม่ เพราะถ้าเกิดคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วเกิด government shutdown ขึ้นมา ทางด้านของหน่วยงานรัฐไม่สามารถให้บริการได้ อาจจะไปมีผลต่อการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐด้วย เช่นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร รวมไปถึงอัตราเงินเฟ้อครับ แล้วจะไปมีผลไหมต่อการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลมหาศาลประกอบการตัดสินใจ ว่าจะลดดอกเบี้ยต่อ หรือว่าจะคงดอกเบี้ย มีมุมมองยังไงบ้างบอกเล่าเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ